นี่คือคู่หูของผม น้องมอคค่า น้องมอคค่าคือคู่หูประจำกายราชาปุ้ย น้องมอคค่านั้นมีนิสัยรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เอาค่ะ กินเปล่า กินนี่ กินเปล่า นี่ จะเห่าเลยผลไม้
และที่สำคัญน้องมอคค่านั้นเป็นคู่หูที่พร้อมที่จะสละชีวิตของตนเอง เพื่อปกป้องคู่หู แม่นะครับผมก็นั่นแหละฮะช่างเป็นคู่หูที่พึ่งพาได้มากเหลือเกินนะฮะสำหรับน้องมอคค่าของเรา มีเป็นคู่หูไว้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ที่ไม่ผิดหวังมากกว่านั้นนะครับผมก็เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี่เลยนะครับผม Never After นะฮะสำหรับ Never After นะครับผมเป็นเกมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดมาเมื่อไม่นานนี้นะครับเป็นเกมแนวนิทานสุดหักมุมนะครับผมมีโครงเรื่องจากเทพนิยายกริมมีตัวละครจากนิทานนะครับผมเยอะแยะมากมายนะผมไม่ว่าจะ Snow White Cinderella แล้วก็หนูน้อยหมวกแดงนะฮะสำหรับตัวเกมนั้นจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go นี่เลยครับผมตัวเกมของเรานะครับผมอันนี้ผมเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับผมปุ้ย จี ที นะครับผมเป็นอาชีพอัศวินนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็จะเป็นเกมเก็บเลเวลนะครับผมผจญภัยมี story นะผมซึ่งทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะฮะระบบที่ชูโรงเลยนะผมก็คือระบบคู่หูนั่นเองนะครับผมคู่หูที่ไม่ใช่มอคค่านะฮะสำหรับคู่หูของเรานะผมก็จะเป็นตัวละครนะครับผมที่มาจากนิยายนะเทพนิยายของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นซินเดอเรลล่านะครับผมเจ้าหญิงเงือกน้อยนะครับผมหรือว่าจะเป็นสาวน้อยไม่ขีดไฟนะครับผมเจ้าหญิงสโนไวท์นะฮะทุกตัวนะครับผมก็จะสามารถมาเป็นคู่หูของเราได้นะผมและที่สำคัญก็คือคู่หูของเราเนี่ยสามารถเลือกเข้าทีมได้สามตัวด้วยกันเลยนะฮะซึ่งตัวละครสามตัวก็จะมา support การต่อสู้ของเรานะผมโดยการใช้ skill นั่นเองนะครับผมตัวเกมนะครับผมมาพร้อมกับกราฟิกสบายตานะครับผมแล้วก็น่ารักด้วยนะสำหรับใครที่ชอบแบบว่ามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะฮะมาพร้อมกับระบบที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะผมไม่ว่าเราจะเล่น story นะผมหรือว่าจะตีบอสและที่สำคัญเกมนี้นะฮะมีปราสาทด้วยนะผมซึ่งเราก็จะสามารถแบบว่าสร้างปราสาทเป็นของตัวเองนะผมแล้วเราก็จะไปเหมือนแบบเพาะปงเพาะปลูกนะผมบนปราสาทของตัวเองได้ด้วยเนี่ยครับผมปราสาทของเรานะเข้ามาที่ปราสาทนะผมก็จะมีตัวละครต่างๆ มากมายอยู่ในปราสาทนะผมแล้วเราก็สามารถเพาะปลูกในปราสาทได้ด้วยนะครับผมทำให้ปราสาทเติบโตอะไรทำนองนี้นะฮะปลูกผักก็ได้ด้วยเพื่อเอามาขายอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะผมข้างในปราสาทนะฮะอ่าเนี่ยครับผมข้างในปราสาทนะผมก็จะมีอันนี้ครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นผลไม้นะผมที่ผมปลูกไว้นะผมเก็บเกี่ยวนะฮะลูกแพรนะครับผมเรื่องนี้เราก็จะลองปลูกเมล็ดพันธุ์ไว้ที่จาร์ดอ่ะลองปลูกดูหน่อยแล้วกันนะอ่าโดยใช้เอลนะครับผมเป็นคนปลูกเอาไปปลูกนะครับผมซึ่งก็จะรอโตนะครับผมอ่า นี่ครับผมส่วนตัวละครที่เรามีนะก็จะกระจายกระจายกันอาศัยอยู่ในปราสาทนี่ครับผมเจ้าหญิงเมล็ดถั่วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับผมน่ารักนะฮะได้รับของขวัญรายวันนะครับผมนี่ก็จะมีการพูดคุยนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับผมก็อ่านง่ายนะผมสบายมากนะฮะเย็ดเคสวยงามนะครับผม อารมณ์เทพนิยายเลยอะนะครับแล้วเราก็สามารถแต่งปราสาทได้ด้วยนะครับผมอันนี้อันนี้คือเป็นปราสาทโล่งนะครับเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ไม่มี <laughs> เฟอร์นิเจอร์ไม่มีแต่เราก็สามารถหามาเติมได้นะครับผมนี่ก็น้องหมีจังนะครับผมน้องหมีจังก็เป็นแม่บ้านนะครับอ่าดูแลปราสาทของเรานะครับผมตัวปราสาทถูกปรับปรุงใหม่แล้วข้างในยังว่างเปล่าต้องตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมอ่าแล้วก็น้องหมีจังก็ให้ไม้รายวันมานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตกแต่งปราสาทของเราอะไรตรงนี้นะฮะเอาไว้เป็นเวลาว่างหลังจากการเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหเก็บเลเวลมาเหนื่อยๆเงี้ยเราก็มาพักผ่อนในปราสาทบ้างเนาะอ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่สำคัญเลยนะก็คือตอนนี้นะผมมีระบบใหม่นะที่เพิ่งเข้ามานะผมก็คือระบบ Eudemon หรือก็คือสัตว์อสูรนั่นเองนะฮะซึ่งสัตว์อสูรนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่หูนะผมที่คอยร่วมสู้กับเรานะผมอีกทั้งยังน่ารักนะครับผมมีประโยชน์แถมขี่ได้อีกต่างหากนะครับผมไม่เหมือนในตัวต้นคลิปนะฮะ การที่จะมีสัตว์อสูรได้นั้นก่อนอื่นเลยต้องมีเลเวลหกสิบห้าก่อนนะผมตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวละครที่มีเลเวลเจ็ดสิบห้านะฮะเนี่ยครับผมมันก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับผมว่าเป็นสัตว์อสูรนะครับผมสัตว์อสูรนะผมก็จะแบ่งด้วยกันห้าประเภทนะครับผมก็จะมีประเภทลิงนะครับผมประเภทพืชประเภทแมลงนะครับผมประเภทจิ้งจอกแล้วก็ประเภทสุนัขนะฮะซึ่งแต่ละประเภทนะครับผมก็จะมีความเก่งกาจนะผมแล้วก็ความน่ารักแตกต่างกันออกไปนะครับผมยกตัวอย่างอันนี้นะผมก็จะเป็นผึ้งนะครับผมประเภทแมลงนะครับผมก็คือจะมีอัตรา critical สูงนะครับผมเพิ่มโจมตีนะครับผมแล้วก็เพิ่ม critical นะฮะเราก็จะสามารถอัปเกรดได้นะครับผมมีพัฒนาร่างได้มีพัฒนา skill นะครับผมมีติดตั้ง item นะครับผมอันนี้ก็คือจะเข้าทีมนะครับผมก็จะเข้าทีมเพื่อเป็นคู่หูต่อสู้ได้หนึ่งตัวนะผมแล้วก็สี่ตัวจะเป็น support นะฮะและที่สำคัญนะครับผมสัตว์อสูรของเรานั้นขี่ได้ด้วยนะครับผมนี่เลยนะโอ้โหเป็นไงเนี่ยผมสวยงามครับอืมเท่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้องผึ้งนะครับผมเท่สวยงามและที่สำคัญสามารถต่อสู้ได้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขี่เขาเขาก็จะมีร่างมายานะผมที่แบบว่าสุดโมเอคิวนะครับผมแต่หน้าตาอาจจะไม่ค่อยโมเอเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นประเภทแมลงนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมวิธีการได้มาของสัตว์อสูรนะวิธีการได้มานะผมก็คือจะเอาไข่กาชาปองนะครับผมมาฟักนะครับผมซึ่งวิธีการได้มาจากไข่นะครับผมก็จะมีหลายวิธีนะผมไม่ว่าจะเป็นการทำ quest นะผมไปแลกในมอนะผมหรือว่าจะใช้กาชาเติมเงินเอาก็ได้นะครับผมซึ่งการฟักไข่เนี่ยก็จะมีระยะเวลานะผมอันนี้ผมก็ฟักอยู่นะผมแต่เราสามารถเร่งได้โดยใช้เพชรนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเร่งกันหน่อยดีกว่านะครับผมก็เร่งไปเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะผมซึ่งเราก็จะมีโอกาสได้สัตว์อสูรนะผมสำหรับกาชาปองอันนี้นะผม สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างนิดนึงเยอะนิดนึงแต่ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็น item เอาไว้เสริมความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรนะเดี๋ยวเราดูนะครับผมว่าเราจะได้อสูรสักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับผมมา อืม เปิดมาได้มาเป็นโอ้โหผ้าคาดผมนะครับผม อ่าเราจะทำแค่นี้พอนะครับอืมบันทึกสัตว์อสูรนะครับผม เอาไว้บันทึกวิชายิงนะผมเอาไว้ up skill ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับต่อไปมาเดี๋ยวผมจะลองทีเดียวเลยแล้วกัน เร่งทีเดียวไปเร่งทีเดียวไปนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องเร่งก็ได้นะผมว่ามันเปลืองเพชรนะครับแต่ว่าเราก็จะทำให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันสองจุดกว่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะยากนิดหนึ่ง นิดหนึ่งโอ้โหเขี้ยวทองคำอสูร โอ้โหกระดิ่ง อืมผ้าคาดผมอสูรนะครับผมเนี่ยก็ยังไม่ได้นะแต่ว่าเอาจริงเนี่ยตัวไข่ก็จะไม่แพงนะผมคือโอกาสเนี่ยมันก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเอาจริงเราก็มีอสูรอยู่หลายตัวอยู่แล้วนะผมก้อนเนโกะนี่ก็มีนะผมก็คือมันจะมีด้วยกันห้าประเภทนะครับซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยมันก็แบบว่ามีความสามารถแตกต่างออกไปแล้วก็มีลักษณะภายนอกเนี่ยแตกต่างออกไปนะผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลากสีนะฮะนี่ครับผมรอนเอานอนนะครับผมเหมือนน้องแดนดีไลออนนะครับผมน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะผมเดี๋ยวเราจะลองขี่นอนดูนะฮะ เอ๊ขี่นอนแล้วนะครับผมขี่นอนแล้วนะฮะน่ารักนะครับผมแถมสู้ได้อีกต่างหากนะครับผมน่ารักน่ารักก็คืออันนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบว่า item ยานพาหนะหรือ item สัตว์ขี่แต่ของเราเป็นสัตว์อสูรเลยนะเว้ยโอ้น่ารักนะครับผมอันนี้ก็เป็นระบบใหม่นะผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน Never After นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบการต่อสู้กันดีกว่านะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับ quest นะครับผมภารกิจรายวันนะครับผมที่เราต้องทำหรือจะไม่ทำก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าทำมันก็จะได้ item ไงใช่ไหมขับไล่หมูป่านะครับผมที่ทำลายพืชผลนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมการต่อสู้นะครับผมอ่าขี่แบบว่า นกไปก่อนโอเคอันนี้ก็ยังไม่ถึงฉากสู้นะครับผมกำลังเดินทางไปก่อนนะฮะ โอเคหมูป่าอยู่นั่นนะครับผม โอเคการต่อสู้นะครับผมนี่ขึ้นมาแล้วนะก็จะเป็นการต่อสู้รูปแบบแบบว่า สาม ดี Full Action แบบ Full เลยนะผมควบคุมเองทั้งหมดนะครับผม อ่าหรือว่าเราจะ auto ก็ได้แต่นี่ผมควบคุมเองทั้งหมดนะฮะ ใช้ skill นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skill โล่ของผมนะฮะมี skill โซ่นะครับผม เพื่อดึงให้ศัตรูมารวมกัน แล้วก็แทงเป็นแนวยาวนะครับผมอ่าส่วนตัวละครนะครับผมที่เราเอาเข้ามามันก็จะเป็น skill สามอันด้านบนนะครับผมมี skill stun นี่ skill stun นะครับผมแล้วก็มี skill นี่ครับ skill พุ่งแหลนเข้าไปนะครับผมเจ้าชายขี่ม้าขาวนะฮะ อ่าอันนี้น่าจะเป็น taunt นะครับผมของเจ้าหญิงกบนะครับอ่าเนี่ยผมก็คือคือถ้าเกิดว่าเรา set skill ดีๆเนี่ยเซตตัวละครคู่หูดีๆเนี่ยคือเราก็จะมีแบบว่า skill ที่ช่วยเหลือตัวเราในการเล่นได้มากเลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็ ทำภารกิจรายวันอื่นต่อเลยนะฮะโอ้มันมีพักมันมีสิบอันเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากมากนักนะครับผมเพราะว่ามันก็มีระบบเอ่อนำทางอัตโนมัติให้อยู่แล้วนะครับผมอุ้ยนี่ก็คือเจอคนอื่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ไหนวะ เอฟ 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 รับยาจากหมอแม่มดโอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมก็จะเจอผู้เล่นมากมายทั่วไปนะครับผมตาม map เลยนะเต็มไปหมดเลยนะฮะสำหรับตัวละครที่ผมเล่นนะก็จะเป็นอัศวินนะผมแต่ว่ามาดูอาชีพในเกมเกมนี้ก่อนเลยนะผมก็จะเป็นอัศวินนะ
เหมือนข้าจะได้ยินเสียงแตรแห่งชัยชนะดังขึ้นแล้ว
นี่ เสียงภาคนะครับผมรวมถึงภาษาไทยในเกมเต็มรูปแบบนะผมแล้วก็จะมีนักล่านะครับผมระยะไกลสร้าง damage
มีเพียงคล้อยไปตามทิศทางลม ถึงจะส่งลูกธนูไปได้ไกลกว่าเดิม
อื มนักล่าครับ
ลูกศรเคลื่อนผ่านไร้ร่องรอย ใบไม้ร่วงไร้เสียง
ก็จะมีทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับผมมีพ่อมดครับ
ชั่วขณะที่ฝ่ามือหลอมรวมสายลมและหิมะเอาไว้ เจ้าก็จะกลายเป็นผู้กุมโลกแห่งเวทมนต์
อ่าผู้กุมโลกแห่งเวทมนต์นะครับผมมาดูแม่มดผู้หญิง
เวทมนต์คือเรื่องโรแมนติกของเหล่าพ่อมดแม่มด
โอ้น่ารักนะครับผมเงาเนี่ยครับผม
ข้าซ่อนตัวอยู่ในราตรี
เย็ดเข้
ทำลายความเงียบใต้แสงจันทร์
อืม assassin เนี่ยครับผมคือเงา shadow
ลงมือเมื่อสบจังหวะในยามราตรี
หล่อเสียงหล่อแล้วก็อาชีพสุดท้ายเป็นอาชีพนักดนตรีนะฮะ
เดี๋ยวนะ ทำไมตอนเปิดตัวไม่มีเสียงดนตรีเลยล่ะ ตัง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 
<laughs> เอออาชีพนี้ดูปั่นมาก
เหมือนข้าจะได้ยินเสียงตัวโน้ตกำลังเรียกหาข้า เจ้าอยากเล่นกับข้าละสิ
อืม เนี่ยผมก็จะมีอาชีพฮะอาชีพด้วยกันเลยทีเดียวนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะโอเคหลังจากเห็นระบบการต่อสู้คร่าวๆไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะกลับพาไปดูระบบคู่หูอีกหนึ่งครั้งนะฮะเกมนี้เนี่ยก็คือแจกตัวละครนะครับผมเยอะแยะมากมายนะผมสำหรับตัวละคร เอส อาร์ เจ้าชายขี่ม้าขาวเดวิดตัวนี้ก็เป็นตัวแจกนะครับผมแล้วก็สำหรับการเติมครั้งแรกแพ็คมือใหม่นะผมก็จะได้สโนไวท์นะครับผมแบบ เอส อาร์ มาฟรีทันทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะงัดมาซะเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมและก็แน่นอนนะผมเดี๋ยวเราจะไปซัดกาชากันสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นเราจะมาแพ็คมือใหม่เอาสโนไวท์กันก่อนนะครับ โอเคเติมแพ็คมือใหม่แล้วนะครับผมรับสโนไวท์แบบฟรีๆกันเลย อู้หูเดี๋ยวเรามาลอง skill สโนไวท์ดูนะผมมันจะน่ารักขนาดไหนแล้วแล้วก็ได้อย่างอื่นมาด้วยนะ กระบี่ทลายนภาอ๋อ skin นะครับผมอุ้ย skin โอเค แล้วก็มีกรอบแชทนะครับผมกรอบแชทกรอบแชทอันนี้รอยเท้ารอยเท้านี้ไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับอ่านี่ไงครับผมเอาเข้าทีมหน่อยเอาเจ้าหญิงมาเล่นถั่วเนี่ย stun ดีนะส่วนตัวนี้ taunt เหรองั้นเอาสโนไวท์ลองแทนดูแล้วโอ้โหสโนไวท์มี skill นะผมเจ้าหญิงจู่โจมนะครับผมสร้างพลังโจมตีกายภาพ damage กายภาพต่อพื้นที่ข้างหน้าอืมคล้ายๆกับเจ้าชายขี่ม้าขาวอะไรเงี้ยเหรออ่ะเดี๋ยวเราลองจะลองใช้ดูนะสำหรับสโนไวท์นะฮะ ลองใช้ดูลองใช้ดูนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเรา up level ให้สโนไวท์ก่อนนะครับผม อ่า เอาสโนไวท์อัปเกรดเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลอง skill สโนไวท์ดูครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาสโนไวท์นะครับผมไปลองตีบอสดูนะผมเกมนี้ก็มีตีบอสด้วยนะครับผมอ่ามีเรื่องเรื่องราวนะครับผมก็คือบอสเนี่ยก็จะมีหลายตัวก็จะเปิดไปตามเลเวลนะโอ้โหซึ่งตอนนี้ผมก็จะตีบอสสิงโตได้เท่านั้นนะฮะเพราะผมเพิ่งจะเลเวลยี่สิบหกเท่านั้นเองนะครับผมโอเคแต่เดี๋ยวเราจะลองนะครับผมการตีบอสเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมปาร์ตี้นะครับผมกับคนอื่นด้วยนะผมตอนนี้ผมก็อยู่ในปาร์ตี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปตีบอสกับคนอื่นๆดูกันนะฮะโอเคพร้อมแล้วห้าคน มีจงจอมวงจอมเวทน้ำแข็งโอเค มาลุยกันเลยนะผมกับการตีบอสนะฮะ โอ้มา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  สิงโตขี้ขาด โอเค อยู่ไหน อยู่ไหน แหม่ดึงด้านนั้นเนี่ยครับผมโอ้นี่ไง skill ของซินเดอเรลล่าของเรามาแล้วเนี่ยครับผม นี่ skill ของซินเดอเรลล่าเจ้าหญิงจู่โจมนะครับผม อ่านี่คือ skill ของเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าแล้วลงมาแล้วตีต่อได้ด้วย เราตามเข้าไปครับ เอฟ เอฟอันนี้คือโซ่เรา อืม สิงโตเจ้าป่า เลเวลยี่สิบเนี่ยครับผม let's go
ได้โปรด รีบหยุดข้าที
โอ้สิงโตมันคุ้มค่าไปแล้ว
ข้า ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว
วิเสียงภาคดีมากเลยนะเสียงภาคดีมากแต่อย่างนี้ต้องตื้มไปให้ตายโอเค
กล้าความกล้า ข้าต้องการความกล้าหาญมากกว่านี้
เฮ้ย บ้าไปแล้ว นี่ไง อัดรัวไม่ยั้ง รัวไม่ยั้งมันสตันครับ มันสตัน ตายโอเค อุ้ยเราได้ของม่วงมาด้วยกอขาม่วงโอเค อุ้ยได้ของม่วงมาสามชิ้นนะครับผมเนี่ยครับผมก็คือการตีบอสกับคนอื่นนะครับผมสนุกมากเลยนะฮะ โอเคเราใส่กรอบที่เราได้มานะครับผมมาเพิ่มพลังของเราอุ้ยตัวนั้นสัตว์ขี่น่ารักโคตรมีไดโนเสาร์ด้วยอะ <laughs> มีไดโนเสาร์ด้วยน่ารักมากตรงนี้ก็จะเป็นที่รับ quest ตีบอสนะคนมันก็จะเยอะนิดนึงนะฮะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองกาชากันดีกว่านะผมสำหรับเกมนี้ก็มีกาชากับเขาด้วยนะผมซึ่งจะเป็นกาชาสารสัมพันธ์คู่หูนะครับผมก็คือตัวละครนะผมที่เราจะได้มาเพื่อเอามาเป็นคู่หูของเรานั่นเองนะฮะสารสัมพันธ์สิบครั้งนะผมการันตี เอส อาร์ แน่ๆหนึ่งตัวนะครับผมมีตัวไหนบ้างในนี้ก็นี่ครับผมเจ้าหญิงนิทราขี่ม้าขาวนะครับผม เจ้าหญิงดินแดนมหัศจรรย์โอ้เจ้าหญิงเงือกน้อยโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่านะครับผมมาป่ะนะครับเราต้องซื้อหอยสังเสียงสะท้อนนะครับผม โอเคเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมหอยสังเสียงสะท้อนนะครับผมสัก multi หนึ่งนะครับผมมาวัดกันนะฮะ multi แรกนะครับผม อุ้ยสวยงามมากๆเลยนะครับผมระบบเปิดกาชาเกมนี้นะฮะ แต่ว่ามันเป็นสีทองเกลือหรือเปล่ามาดูกันวิพุทอินบูสเศษหนูน้อยหมวกแดงทหารดีบุก เจ้าชายอสูร เพนวอลเกอร์เจ้าหญิงทะเลทราย เจ้าหญิงหัวแม่มือแล้วก็มาเป็น เอส เอส อาร์ คือ ใคร แมทแฮตเตอร์นะครับผมโอเค multi แรกได้ เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับผมอันนี้แหลมครับ แหลมครับโอเคเจ้าหญิงเมล็ดถั่วเป็นเศษนะครับผม โอ้โหได้ เอส อาร์ มาแล้วเดี๋ยวเราไปดู skill ของแมทแฮตเตอร์กันดีกว่านะฮะเอาเข้าทีมเอาเจ้าถั่วเอาเจ้าหญิงเมล็ดถั่วออกเอาแมทแฮตเตอร์เข้ามาแมทแฮตเตอร์นะผมสร้าง damage เวทนะครับผมหกร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวก damage เวท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต้มไปยังขอบเขตเป้าหมายโอ้ โอเคแค่นี้ก็โหดแล้วนะครับผมโอเคอุ้ยแต่ว่าเพื่อนมาชวนตีบอสอีกแล้วนะครับผมโอเคงั้นเราไปตีบอสอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะติดใจครับติดใจ อ๋อปึ๊บปึ๊บ เรามีโล่เรามีโล่หมุนวนรอบตัวเรามีโซ่ดูดกึ๊บ อึ๊บอึ๊บหลบ skill ก่อนอ่าเพราะเราฉลาด อ่าแมทแฮตเตอร์ดูหน่อย เย้เก้ โอเค แตกวิ่งมันเป็น damage ต่อเนื่องจริงด้วยครับ แล้วก็คือ skill เท่มากเลยอะนะครับผม โอเค อันนี้เราเคยเห็นแล้วนะครับผมเคยเห็นแล้ว เอ้ยเอาลั่นขอโทษที <laughs> ได้เลย ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลย เอ๊ะ โซ่อีกทีนึง สามคนมันก็จะลำบากนิดนึงครับโอเคมันล้มแล้วนะครับผม มันล้มแล้วอัด damage ไปเลย เร็ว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  เร็ว โอ้โหไม่ตายเลือดผมกำลังจะหมดหลอด หลบก่อน โอ้ยโอเค กว่าจะตายเนี่ยผม อุ้ยเราได้ต้มหูเหรอซ้ำปะวะ ไม่น่าซ้ำอุ้ยต้มหูสร้อยแล้วก็รองเท้านะครับผมถือว่าโอเคชิ้นส่วนที่เรายังไม่มีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนี้ดีกว่านะครับผมเป็นการไต่หอคอยนะครับผม หอคอยชั้นสูงนะครับผมหอคอยถาวรพิเศษนะฮะ โอเค มาหอคอยถาวรพิเศษ อืมก็จะเป็นเหมือนการไต่หอคอยธรรมดาทั่วไปแหละครับผมที่กำลังจะเป็นการต่อสู้นะผมกับ monster ทีละ wave ทีละ wave ในทุกชั้นนะครับผมแมทแฮตเตอร์ skill หน่อย โอเคโอเค เราก็จะเป็นค่อนข้างถึกนะตัวเราก็จะค่อนข้างถึกแล้วก็ตีใกล้นะครับอันนี้ชั้นแรกผ่านไปแล้วนะครับผมมาชั้นถัดไปกันเลยโอ้ยมาสี่คนลุมกูเลยนะครับผม เอฟเอานี่ไปก่อน แมทแฮตเตอร์มาทางนี้อีกทีหนึ่ง ซินเดอเรลล่าไม่ใช่สโนไวท์สโนไวท์โอเค ตายซะ ซึ่งอันนี้มันก็จะอาจจะดูง่ายนะครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนชั้นแรกๆตรงนี้นะครับผมในชั้นถัดไปก็จะดูยากก็จะยากแน่นอนนะไม่ต้องดูยากอะนะครับผมยังไงก็ยากอะแล้วก็สโนไวท์กระโดดตีลังกาเปียป้าเปียป้าไปเลยละกัน อืม โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ของก็จะ drop มาเป็นของอัปเกรดนะครับผมเอาไปใช้อัปเกรดตัวละครของเรานะฮะ ชั้นที่สี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชั้นที่ห้า ชั้นที่สี่ แป๊ก โอเค ต่อไปชั้นบอสเนี่ยผมเรามาดูบอสชั้นที่ห้ากันดีกว่านะครับผมว่าบอสจะเป็นใครนะ เฮ้ยมันคือบอสกบ มันคือบอสกบ ไอ้ นี่ไง ลุมมาเลย stun อุ้ยสโนไวท์โดนตบกระจุยเลย <laughs> โดนตบกรีนดังเปี้ยครับผม หกหลอดเลยวะ โอ้ เฮ้ยหลบก่อนอุ้ยเฮียเฮ้ยโดนไป เฮ้ยมันหลบ โอเคสบายสบาย อืมโอเคแก่นแท้สร้างโลกว่ะเย็ดแค่แก่นแท้นะครับผม หลังใช้ค่าคุณสมบัติพลังกายความฉลาดอ๋อมันเพิ่ม stat ตัวละคร ถาวรเลยนะอันนี้ดีครับโอเคโอเคนะผมนั่นก็เป็นโหมดหนึ่งเท่านั้นนะผมจริงๆตัวเกมยังมีโหมดการเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเนี่ยครับผมซึ่งมันก็ยังมีเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะผมซึ่งบางอันเนี่ยผมก็ยังไปเล่นไม่ได้นะผมเพราะว่าเลเวลไม่ถึงนะฮะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เกิดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องรอให้ครบทุกโหมดนะครับผมโอ้โหมันมีทั้ง quest ที่แบบว่าต้องทำมี quest แบบเลือกทำมี quest จำกัดเวลา quest เยอะมากครับสำหรับขา quest ขากิจกรรมเนี่ยซึ่งอันนี้โอ้ยอันนี้มันเป็นเหมือนแบบจำกัดเวลาเดี๋ยวมีสังเวียนจำกัดเวลานะครับผมแล้วใบนำจับตีบอสจำกัดเวลาน้องๆนี้นะครับลานประลองจำกัดเวลามีลานประลองจำกัดเวลาด้วยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่ต้องการเกมที่แบบว่ามีนู่นมีนี่ให้ทำตลอดเวลาผมเกมนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะฮะแล้วสำหรับเกมที่มีรูปร่างหน้าตานะครับผมน่ารักแบบนี้นะครับผมแน่นอนที่ขาดไม่ได้ก็คือ costume นะครับผมเกมนี้ก็มี costume สุดเท่สุดน่ารักนะครับผมที่แบบว่าเป็น original ของเกมก็มีนะผมรวมถึงรวมถึง costume ที่มันมาจากเทพนิยายด้วยนะผมอันนี้ก็จะเป็นชุดบ้องแบลชุดชนชั้นสูงคลาสสิกมีหน้ากากนะครับผมดูคอสตู costume ครับหล่อเท่เฟี้ยวทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่งนงแต่งหน้าแต่งทรงผมเกมนี้สำหรับใครที่แบบว่า ชอบแต่งตัวนี่คือพลาดไม่ได้นะครับผมอุ้ยสัตว์เคีย มีอัลปาก้านี่ไงผมได้แล้วเนี่ยผมเนี่ย ผมได้แล้ว ผมได้แล้วเนี่ยผมตัวละครผมเนี่ยน่ารักเนี่ยผมต้องไปหามาก่อนนะครับของหลายอย่างเนี่ยผมต้องไปหาอีกหลายอย่างเยอะแค่มีช่อดอกไม้ไม้ถงไม้เท้ากระทาแห่งรัก ไม้เท้าสมบัติพัดนกยูงเนี่ยผมโอ้โหเนี่ยมีทั้งแต่งวิแต่งดวงตาก็ได้นะครับผมแต่งสีดวงตาก็ได้นะครับโหของเกมนี้เกมนี้คือของแต่งเยอะมากนะครับผม เยอะโคตรแล้วสวยด้วยนะผมไม่ได้ทำมาแบบชุยๆนะครับ อ่านี่สวยงามครับ โอ้เท่จริงเยอะจริงนะฮะโอเคก็เดี๋ยวจบกันเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะผมสำหรับ Never After นะผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะผมที่อยากจะมาผจญภัยในโลกแฟนตาซีสุดน่ารักนะครับผมผมก็จะโพสต์ลิงก์ไว้ให้นะครับผมที่ช่อง description นะครับผมก็สามารถกดเข้ามาดาวน์โหลดมาเล่นไปพร้อมๆกันได้เลยนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อเล่นชมวีพัฒนาเรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยมึงมึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ไอ ดี Twitch ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย